1 ชุดใหญ่อุ้มเป็นลูกเลยทีเดียวนี่นะครับ มีทุกหน้าผ้าทุกแนวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ต่อไปนี่การ์ตูนเนี่ยที่การ์ตูนเลยนี่ไปเสร็จนี่ครับขี่มาขี่มา ต่อไปเสื้ออีกการ์ตูนนึงที่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นนะเสื้อขาวสูงไม่เคยไปต่อไปลามนอันนี้ก็ว่าเป็นแบบนี้ครับจะเป็นกระต่ายแบบปั๊มกระต่ายปั๊มปั๊มนั้นนะตัวนี้อันนี้ตรงสายครับตรงสายที่นี้เลย REM 54ครับสวยครับเนี่ยบางทีนะใส่ลองที่ต้นครับในการแต่งตัวที่ขาวดำที่ได้เป็นลมในการตัวแต่ว่าจะต่อไปครับการ์ตูนต่อตูนน่ารัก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 ดูภาษาผมเลยเลเกนชีครับชูมือน่าจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายหรือเปล่าเลเกนตอนนี้เขาจะเลิกมีไอ้เหี้ยวันนี้ตัดทิ้งเลยใหม่ตอนนี้ต่อไปครับตอนนี้นะต่อตอนนี้อันนี้ต่อไปครับเลเกนชีครับเป็นอีกหนึ่งมงคลเลยแต่ว่านี้ก็เลเกนแต่ว่าตรงนี้สภาพฟิตมากๆชูมือครับต่อไปซิหรือเซ็ตเข้าไปครับเป็นยุโรปข้างเดิมก็จะได้แบบสายทางสายทางเลยแบบนี้สั้นๆแบบเสื้อเท่นะครับอ่ะการ์ตูนผมเลยดีกว่าอันนี้แต่การ์ตูนไม่ค่อยเห็นครับอันนี้อะไรนะหนังเหรอเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยรู้จักแต่ชื่อได้อันนี้ไอ้ครับนี่อันนี้ขอบคุณนะไปนะตัวนี้สภาพดีมากจ้ะต่อไปกาฟิลไปฟุตผมแพ้ไปครับใกล้ส่งแล้วอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบเลยนะครับเดอะสโตนโรเซนนะครับผมนี่ลายที่สวยมากครับมันต้องมันได้เยอะลายนี้เป็นแบบตารางเป็น
ใครหาอะไรแบบไหนอยู่ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือสะดวกมาที่หน้าร้านอยู่ ซอยรามอินทรา34 ครับ นี่หน้าผ้าผมขาวมีหมดมีทุกแบบ 80 90 หัวหางมีหมดครับทุกอย่างแล้วก็มีประมูลด้วยที่ช่อง TikTok วีซ่านะจ๊ะไปติดตามได้ทุกแพลตฟอร์ม search ไป 58 Vintage Shop ขึ้นหมดทุกแพลตฟอร์มนะครับผมฝากติดตามด้วย เดี๋ยววันนี้ผมไปเตรียมตัวจะส่งก่อนแล้วก็เสื้อเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ใครหาอะไรอยู่ ผมบอกเลยว่ามีทุกแนว เชิญหน้าร้านนะจ๊ะ สวัสดีครับ